มาดูกันที่งานของมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์นะคะที่ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะในการจัดมหกรรมจัดแสดงสินค้าภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์ได้ร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะร่วมการจัดมหกรรมนะคะจัดแสดงสินค้าภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยจำหน่ายผลิตภัณฑ์เก้าสิบตำบลจัดแสดงจำนวนสี่สิบคูหาและการเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์พัฒนาชุมชนการพูดคุยกับแขกรับเชิญและก็ยังมีมินิคอนเสิร์ตอีกด้วยสำหรับงานมหกรรมนะคะจัดแสดงสินค้าภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ธันวาคมที่บริเวณลานด้านหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่โดยในส่วนของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะวันนี้ก็จะมีพิธีเปิดโดยได้รับเกียรติจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยและผู้บริหารมหาวิทยาลัยเข้าร่วมขณะที่กิจกรรมในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ค่ะก็จะมีการจัดกิจกรรมเวทีพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานพัฒนาชุมชนและในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมค่ะก็จะเป็นเวทีพูดคุยถอดบทเรียนการดำเนินงานโครงการยกระดับเศรษฐกิจสังคมรายตำบลแบบบูรณาการค่ะระหว่างมหาวิทยาลัยเครือข่ายภาคใต้ตอนล่างนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิเวศอรุณเบิกฟ้ารองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และพันธกิจสังคมของมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุมพลชื่นจิตสิริรองอธิการบดีฝ่ายกฎหมายและบริการวิชาการโดยมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์นะคะร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้ร่วมการดำเนินโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัยตามมติคณะรัฐมนตรีเพื่อแก้ปัญหาเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในการจ้างงานประชาชนและบัณฑิตที่จบใหม่เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนครอบคลุมทั้งห้าวิทยาเขตก็คือวิทยาเขตปัตตานีภูเก็ตสุราษฎร์ธานีตรังและก็หาดใหญ่พื้นที่รับผิดชอบจำนวนเก้าสิบตำบลโดยร่วมกับมหาวิทยาลัยเครือข่ายห้ามหาวิทยาลัยค่ะก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏ songkhla มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยและมหาวิทยาลัยทักษิณกระจายอยู่ในพื้นที่ สิบสอง จังหวัดซึ่งจะก่อให้เกิดการจ้างงานในพื้นที่ช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะโดยโครงสร้างงานพัฒนาอาชีพในชุมชนเกิดการจ้างงานประชาชนทั่วไปให้กับบัณฑิตจบใหม่และนักศึกษาไม่น้อยกว่า หกหมื่น คนทั่วประเทศดำเนินงานครอบคลุมพื้นที่ สามพัน ตำบลทั่วประเทศโดยจะสร้างความเข้มแข็งสู่ชุมชนเกิดการพัฒนาทักษะในการเสริมสร้างอาชีพใหม่ในชุมชน ทั้งนี้มหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์วิทยาเขตปัตตานีภูเก็ตสุราษฎร์ธานีตรังและหาดใหญ่ค่ะพื้นที่รับผิดชอบจำนวน เก้าสิบ ตำบลใน สิบสอง จังหวัดภาคใต้ได้มีการสร้างงานจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย อัตราค่ะ